สวัสดีค่ะ หมอลักษณ์สื่อจิตสัมผัสนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแผนผังจักรวาลนะคะ ในไตรภูมิพระร่วงนะคะ ความเชื่อตำนานแล้วก็หลักคำสอนนะคะ มีบันทึกไว้นะคะในหลายประเทศแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีเรื่องของการบันทึกแล้วก็จดไว้นะคะ ในเรื่องของเขาพระสุเมน เขาสุเนรุนะคะ สุเมรุที่เรารู้จักกันนี่นะคะ เขาก็จะมีลัทธิของเขาเหมือนกันนะคะ มีมหายานแล้วก็ทางทิเบตก็มีนะคะ แล้วก็เรื่องของทวีปทั้งหมดเนี่ย แล้วก็มาเทียบกับเรื่องของศาสนาทางฮินดูนะคะ ที่นับถือเทพอะ เราก็เอามาเทียบกันนะคะ ในตำราอย่างที่เราเข้าไปศึกษานะคะ เรื่องของเทพนะคะ เขาก็จะมีเทพใหญ่ๆก็คือสามเทพนะคะ ก็จะมีพระศิวะ พระนารายณ์ แล้วก็พระพรหมนะคะ เป็นผู้สร้าง การเกิดของจักรวาลเนี่ย ท่านก็อธิบายไว้ง่ายๆว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีเรื่องของพลังงานที่ผุดออกมาพร้อมกันนะคะ ในเรื่องของผู้สร้าง ผู้รักษา แล้วก็ผู้ทำลายนะคะ สามสิ่งเนี่ยจะผุดเกิดขึ้นมา แล้วทวีปที่เกิดมาหลังสุดนี่ก็คือชมพูทวีปนะคะ แกนกลางก็คือขุนเขาสุเนรุนี่นะคะ แล้วก็มีทวีปทั้งสามรายล้อมก็คืออุตรุทวีปเนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือ ทิศเหนือเนี่ยจะเป็นลักษณะของทะเลน้ำนมนะคะ แล้วผู้ที่อยู่ที่นั่นก็จะเป็นลักษณะของพรหมนะคะ หน้าตาเรียวรูปไข่นะคะ ก็เทียบแล้วก็คือพระนารายณ์นะคะ ผู้ที่จะไปที่ทะเลน้ำนมได้เนี่ยคือต้องไปด้วยการปฏิบัติ ถ้าเทียบแล้วก็คือเป็นพุทธเกษตรอะค่ะ เป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่านิพพานแบบมีตัวตน นิพพานแบบมีตัวตนในในที่นี้คือในสายมหายานก็คือผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนทางซ้ายนะคะเอ่อทางทางตะวันออกนะคะ ก็จะคือเทียบแล้วก็คือเขาไกรลาสนะคะ ทวีปของเขาเนี่ย บุพวิเฮททวีปเนี่ยนะคะ ก็คือเทียบแล้วก็คือเขาไกรลาส หน้าตาหรือว่าภพของที่นั่นนะคะ จะเป็นลักษณะคือเหมือนกับว่าเหมือนเกาะลอยฟ้าอย่างเงี้ยนะคะ คล้ายๆกับเขาไกรลาสเลยที่เราเห็นนะคะ ภูเขาลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้าเนี่ยนะคะ แล้วก็มีภูเขาที่ใหญ่ที่สุดก็คือน้ำว่าไกรลาสนะคะ แล้วก็ที่นั่นน่ะจะมีเรื่องของหิมะ หิมะปกคลุม ทั้งเกาะเลย แต่ว่ามีความน่ารื่นรมย์คือจะมีน้ำ น้ำเนี่ยไหลจากเขาไกรลาสไหลลงมาตลอดเลย ไหลลงมาตลอดเลย แล้วก็ จะมีเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าบริวารของท่านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยักษ์ นาค ครุฑ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ เปรตอสุรกายนะคะ ที่จะอยู่ รายล้อมค่ะ ลักษณะเป็นเกาะสูงนะคะ แล้วก็พื้นราบ แล้วก็ลาดลุ่มลงไปเนี่ย จะสามารถเชื่อมต่อไปถึงดินแดนนรกภูมิได้ แต่ภพภูมิของ ทางเหนือนะคะ ที่บอกว่ามีลักษณะของพระนารายณ์นะคะ จะเป็นทะเลน้ำนมเนี่ย ไม่สามารถเชื่อมต่อกับนรกภูมิได้ หรือว่าโลกมนุษย์ได้ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยการมากันไป แต่ไปได้ด้วยการปฏิบัติเข้าถึงนะคะ แล้วอีกทางฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือทางทิศตะวันตกนะคะ อมรโคยานทวีปเนี่ยนะคะ เทียบแล้วก็เหมือนกับภพภูมิของ พระพรหมนะคะ พระพรหมผู้สร้างนะคะ ดินแดนของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็น มหาสมุทรนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยเหมือนน้ำเนี่ยมีรสชาติเหมือนเหมือนน้ำน้ำทิพย์น้ำแร่อย่างเงี้ยค่ะ ดื่มไปแล้วก็จะให้ความชุ่มชื่น เปรียบก็เหมือนกับสุขาวดีนะคะ แดนสุขาวดีนะคะ จะมีดอกไม้ผุดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมี พรหมเกิดขึ้นนะคะ ที่นั่นก็จะเป็นดินแดนที่ ดินแดนของพรหมผู้สร้างนะคะ บริวารของท่านแวดล้อมไปด้วย พระโพธิสัตว์ ภพดุสิตทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือพระพรหมชั้นดุสิต ดุสิตพรหม แวดล้อมอยู่ที่นั่นเป็นบริวารของพระพรหมอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีองค์องค์ใหญ่ๆอ่ะนั่งตรงกลาง จะบอกว่าที่ที่สามภพภูมิเนี่ย คือองค์ใหญ่ๆ ก็คือผู้ที่มี มีบารมีมาก ก็คือพระโพธิสัตว์อย่างแก่ เพื่อที่จะรอการมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะ ท่านก็จะ มีลักษณะกายที่ใหญ่โตกว่า พรหม พรหมบริวารนะคะ ท่านจะมีความสูงประมาณ สิบหก กิโลนะคะ ส่วนพรหมบริวารก็มีความสูงประมาณ ครึ่ง ครึ่งกิโล ก็คือ ห้าร้อย เมตรนะคะ อัตราส่วนก็จะต่างกันแบบนี้เลยนะคะ ส่วน ส่วนชั้นพรหมเนี่ยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับดินแดนดินแดนของมนุษย์ได้นะคะ แล้วก็สวรรค์ ตั้งแต่อรูปภพจนถึง โลกมนุษย์นะคะสามารถเชื่อมต่อกันได้แต่ไม่สามารถเชื่อมต่อในส่วนของนรกภูมิได้ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ คือต้องผู้ที่มีศีลปฏิบัติธรรม มีมีบุญบารมีตั้งแต่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะสามารถที่จะไป ไปเที่ยวที่ภพนี้ได้คือสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดุสิตเนี่ยไปได้ ดุสิตไปได้แต่ดาวดึงส์ไปไม่ได้ ดาวดึงส์เนี่ยตั้งแต่ดาวดึงส์เนี่ยจะสามารถไปเที่ยวที่เขาไกรลาสได้ส่วนที่เขาไกรลาสเนี่ย นรกไปไม่ได้แต่อสุรกายที่เขาเรียกว่ามีฤทธิ์อะสามารถไปได้ ไปหา ไปทางเขาไกรลาสได้ไปหาพระศิวะได้แล้วก็ใครที่กลับใจ หันไปบูชาท่านก็จะได้รับการฟอกก็คือปรับภพภูมิได้นะคะ ทั้งสามองค์เนี่ยเปรียบเสมือนกับต้นพลังงานต้นต้นธาตุต้นธรรมนะคะ ก็คือในยุคแรกอะค่ะก็คือในยุคของ พระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้หรือว่าผู้ที่มาโปรดนะคะก็จะมีพลังงานที่ว่าใครที่ว่าสวดถึงพระนามท่านหรือว่าระลึกถึงท่านนะคะก็จะสามารถ เข้าถึง ภูมิทั้งสามนี้ได้แค่มีศรัทธาแล้วก็สวดน้อมใจระลึกถึงท่านมีความศรัทธาระลึกถึงท่าน แต่ในยุคที่สองก็คือศรัทธานะคะพระพุทธเจ้าที่สายศรัทธาก็ต้องมีเรื่องของการ บูชา บวชปฏิบัติธรรมนะคะก็จะเข้าถึงท่านได้ ส่วนสายปัญญานะคะ ก็จะต้อง เข้าใจหลักคำสอนมีการเรียนมีการฝึกมีการปฏิบัติมีการบวชถึงจะเข้าถึงท่านได้ในยุคสายปัญญานะคะก็คือในยุคของพระพุทธเจ้าพระโคดมเรานี้นะคะ เปรียบกับสายปัญญาส่วนในอนาคตก็คือพระศรีอริยะเมตไตรนะคะ ท่านจะมาโปรดก็จะเป็นในยุค คล้ายๆกับแรกๆของการเกิดของจักรวาลก็คือ จะมีเรื่องของความเป็นทิพย์เรื่องของมีแต่ผู้ที่บริสุทธิ์มาตั้งแต่เกิดเงี้ยแค่เจอท่านได้รับพลังงานจากท่านก็เข้าสู่วิมุตติได้อะไรเงี้ยแล้วลึกถึงท่านเอ่ยพระนามท่านสวดบูชาท่านก็เข้าถึงท่านได้ไปอยู่ในภพพุทธเกษตรได้โดยไม่ยาก แต่ในยุคสายปัญญานี่ก็คือเรื่องของความเสื่อมของมนุษย์เนี่ยค่ะ มี เนี่ยในชมพูทวีปเนี่ยเปรียบเหมือนกับมนุษย์โลกนะคะ มนุษย์โลกเนี่ยสามารถเชื่อมได้หมดเลยความพิเศษของมนุษย์โลกนะคะผู้ที่มาเกิดในมนุษย์โลกเนี่ยสามารถปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึง จิตละเอียดสามารถไปได้ทั้งเขาไกรลาสแล้วก็ไปได้ที่แดนของพระพรหมผู้สร้างนะคะแล้วก็แดนของพระนารายณ์แล้วก็นรกภูมิก็จะอยู่ตรงกลางนี่นะคะตรงกลางของเขาไกรลาสลึกลงไปก็คือนรกภูมินะคะ ถ้าสูงขึ้นไปเนี่ยก็เปรียบกับเทวดาชั้นจาตุม ชั้นดุสิตชั้นยามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยขึ้นไปก็คือเรื่องของอรูปภพก็คือชั้นพระพรหมทั้งหลายเลยขึ้นไปอีกก็คือแดนนิพพานนะคะแดนนิพพานก็แยกเป็นสามชั้นอีกก็คือ แดนนิพพานในสุขาวดีพุทธเกษตรแล้วก็นิพพานแบบไม่มีตัวตนก็คือนิพพานแบบที่พระพุทธเจ้าเราสอนก็คือการไม่มาไม่ไปนั่นเอง ไม่ใช่นิพพานในแบบมหายานก็คือต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดในเรื่องของการสร้างบารมีพระโพธิสัตว์เพื่อจะไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ปฐมเป็นองค์ปฐมเสร็จแล้วก็ยังมีเรื่องของต้นธาตุต้นธรรมอีกเขาเรียกว่า สามมหาเทพนี่ค่ะที่พูดทำหน้าที่ในการดูแลจักรวาล จักรวาลก็ต้องแยกเป็นเอกภพอีกนะคะทั้งสามทวีปเนี่ย ท่านจะอยู่จนกว่าเอกภพอ่ะจะถูกทำลายก็คือท่านมีอายุยาวนานมากเอกภพที่ท่านดูแลเนี่ย พันเอกภพนะคะ หนึ่งพันเอกภพก็คือ ทั้งสามทวีปเนี่ยจะมีอายุยาวนานเท่ากับ การแตกทำลายของเอกภพ ทั้ง หนึ่งพัน เอกภพท่านดูแลทั้งหมดนี้ ถ้าเกิดว่าเอกภพเอ้ยถ้าเกิดจักรวาลไหนแตกนะคะก็จะมีการสร้างขึ้นมา ส่วนเรื่องของการกวนเกษียรสมุทรนะคะ ทำให้เกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะเรื่องของพลังงานนะคะแล้วก็ชมพูทวีปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่เกิดจากการกวนเกษียรสมุทรแล้วก็เกิดขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของ มนุษย์บ้าง เทวดาบ้างแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างที่เอามาดูแลในเรื่องของหยินหยางความเท่าเทียมกันระหว่าง เทวดาและฝ่ายมารนั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะการสร้างสมดุลกันนะคะของระบบของจักรวาลหยินหยางนั่นเองนะคะ ก็จะต้องมีทั้งฝ่ายดำและฝ่ายขาวแล้วก็ทั้งสามพระองค์ก็ต้องดูแลให้สมดุลเพื่อรักษาไม่ใช่แค่จักรวาลกาแล็กซี่เราได้ แต่เอกภพนะคะ หนึ่งพัน เอกภพนะคะ ต่อการดูแลของท่านทั้งสามพระองค์แบบนี้ แล้วก็ในเรื่องของจุดแกนกลางเนี่ยก็จะบอกว่า ภพบาดาลเนี่ยจะอยู่ในชมพูทวีปมนุษย์โลกก็จะอยู่ในชมพูทวีปกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในชมพูทวีปนะคะ คือเขาจะไล่ตั้งแต่ของละเอียดก่อนนะคะ ชมพูทวีปเนี่ยเปรียบเสมือนเริ่มจะหยาบลงของเทวดาแล้ว ที่ในยุคแรกที่พระพุทธเจ้าท่าน ออกมาสอนว่า ออกมาบอกว่า ในยุคที่เทวดาชั้นเวหัพลาเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย เห็น มีมหาสมุทรเกิดขึ้นในจักรวาล ก็ลงมาเล่นน้ำกัน พอลงมาเล่นแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าแสงเนี่ย รัศมีเนี่ยก็เริ่มน้อยลง เพราะว่าเกิดกิเลส ไปชอบของหยาบก็เริ่มตัวหนักกลับไปที่เดิมไม่ได้ ก็จะอยู่ที่มหาสมุทรอันนั้น จนมหาสมุทรเนี่ย เกิดมีง้วนดินขึ้นมา ก็คือเหมือนเนยใสเนี่ยนะคะ กินแล้วก็คือมีความอร่อยอร่อยนะคะ ก็เลยติดใจในรสชาติอีก แสงรัศมีก็หายไปอีก ผิวพรรณก็หยาบกร้านนะคะ เริ่มจะแบ่งมาเป็น คนสีต่างๆกันนะคะ แล้วก็เกิดกิเลส แล้วก็เกิดการแบ่งชนเผ่านะคะ คนชนเผ่าผิวขาว ผิวดำ ผิวเหลือง ผิวแทนนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะจัดอยู่ในชมพูทวีปนะคะ ทั้งนั้นเลย ก็เป็นลักษณะ ส่วนเวหัพลาเนี่ย ถ้าเทียบแล้วก็คือมาจากเขาไกรลาสเนี่ยค่ะ เทวดาจากเขาไกรลาสเนี่ยนะคะ ลงมา ลงมาเที่ยวเล่นในโลกมนุษย์ แล้วก็ไม่ คือไม่สามารถกลับไปได้ ก็คือกลายมาเป็น มนุษย์บ้าง แล้วก็มีตำนานที่ว่า เทวดาในชั้น เนี่ยนะคะ ที่ตะวันออก บุพวิเฮ วิเทหทวีปเนี่ยนะคะ ก็คือ ในช่วงนั้นน่ะ เขามีเรื่องของ การให้กำเนิดมนุษย์ ก็คือเริ่มจากการปั้นก่อน เอาขี้ไคลตัวเองมาปั้น แล้วก็อธิษฐานปลุกเสกให้เป็นลูกตัวเองก็มี แล้วก็ในเรื่องของพระพรหมผู้สร้างในระยะแรกท่านก็ใช้วิธีเดียวกันในการปั้น ปั้นมนุษย์ ปั้นหุ่น ปั้นอะไรเงี้ย ให้เป็นบริวารท่าน แล้วก็เอามาเลี้ยงดูแลที่ตรงนี้ค่ะ ชมพูทวีป แล้วหลังจากนั้นก็ เอ่อ ใครทำความดีท่านก็ประทานพร ใครทำไม่ดีท่านก็ทำให้เกิดเรื่องของมรสุม พายุ อุทกภัยอะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงแรกๆก็จะมีการบูชาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จะได้รับการดูแลจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพนะคะ คือหลังจากนั้นก็คือเทวดาก็เริ่มเบื่อหน่ายมนุษย์ที่มีกิเลสมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็เลยเหมือนกับว่า สร้างขึ้นมาอีกก็คือ เทวะ เทวบุตรก็คือลูกที่เกิดจากเทวดาให้ลงมาอวตารให้มาเป็นกษัตริย์นะคะ ดูแลมนุษย์ ท่านก็เสวยสุขบนภพเทวดาของท่าน ที่มีเรื่องของวรรณะต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่าลูกของเทวดาเนี่ยค่ะ มาทำหน้าที่ดูแลโลกมนุษย์ แล้วก็ในเรื่องของการลงโทษลงทัณฑ์ก็มีเรื่องของระบบของนรกภูมิ พญายมราช อันนี้ก็คือลูกของเทวดาทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาดูแลระบบเพื่อให้ระบบหยินหยางเนี่ยสมดุลกัน อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่ เข้ามา <laughs> เข้ามาศึกษาในเรื่องของการเกิดมนุษย์ แล้วก็ภพภูมิต่างๆ แล้วก็ เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตในโลกเราเนี่ยมีหลายประเภท ฉะนั้น การเข้ามารู้เขาเนี่ยก็จะได้ใช้ชีวิตไม่ประมาทด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็มันเป็นเรื่องสนุกเหมือนกันนะ เขา เขาพระสุเมรุเนี่ยมีความสงสัยว่ามันสูงต่ำกันยังไง ก็ต้องบอกว่าทั้งสามทวีปเนี่ย ทางทิศเหนือ ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันตกเนี่ย ถ้าเทียบแล้วอะระดับความสูงเนี่ยเท่ากันนะคะ แต่ว่าความลาดเอียง ความลาดเอียงของเขาเนี่ย คือการเชื่อมต่อภูเขามันก็จะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าเทียบถึงความลาดเอียงเนี่ย บุพวิเฮเนี่ยสามารถลาดเอียงถึงชั้นเขาเรียกไม่ถึงนรกนะ แต่ถึงชั้นเปรตแค่นั้น เปรตและมนุษย์โลก แต่ชมพูทวีปเนี่ย มีความลาดเอียงเนี่ยถึงนรกภูมิได้ อันนี้ก็คือความต่างของทวีปทั้งทั้งทั้งสี่นี้นะคะ น่าศึกษากัน แล้วก็เรื่องของความลึกลงไปที่เขาพระสุเมรุเนี่ย คือนรกภูมินะคะ ผ่านชั้นบาดาล ก่อนที่จะถึงนรกภูมินะคะ ส่วนเขาพระสุเมรุเนี่ยสูงสุดเนี่ยก็สามารถไปถึง สถานที่ที่พระนารายณ์อยู่อุตรุทวีปนะคะ แต่ที่นั่นน่ะเป็นทะเลน้ำนม ส่วน ส่วนบุพวิเฮทะนะคะ ก็คือเขาไกรลาสก็คือเป็นทะเลหิมะ <laughs> ถ้าอมะโคยานนะคะ ก็เป็นทะเล น้ำทิพย์อะไรเงี้ย น้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำใส น้ำจืด น้ำใสไหลเย็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบเรื่อง อ่า เรื่องของแผนแผนที่จักรวาลนะคะ ที่ศึกษาในไตรภูมิพระร่วงนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ ให้แง่คิดต่างๆนะคะ เอาไว้ไปศึกษาต่อยอด เอามาทำเกมหรือว่าทำเป็นหนังอะไรให้ดูก็น่าจะดีเนาะ